うつむく君の手を離さないでも振り向いて星が流れていた涙の降り人間の悩みがある時、こぼれた言葉は世界をつなぐ魔法。止めが溢れば光は君の手を包む。 Promise me that you never let go.
เอาละครับก็สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมกันในวันนี้ด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่ในช่อง Wirues ซังกับเกม TheBattlecat นะครับ สำหรับวันนี้เราก็จะมารีวิวไอ้เจ้าแมว Haeler นะครับ Haeler ร่างหนึ่งนะครับ ฮีโร่ Merc Storia เข้าร่วมการต่อสู้ สามารถปลอบประโลมหัวใจของสัตว์ป่าได้ มีโอกาสทำให้ศัตรูติดสถานะแช่แข็งเล็กน้อย ต่อไปไปดูที่ร่างที่2นะครับ Haeler CC ฮีโร่แห่ง Merc Storia เข้าร่วมต่อสู้เด็กหนุ่มที่อ่อนแอและกลัวสัตว์ประหลาด โอกาสแช่แข็งศัตรูมีน้อยมาก ต่อไปเราจะไปร่างที่3กันนะครับ Haeler แมว Haeler CC นะครับ ฮีโร่แห่ง Merc Storia เข้าร่วมการต่อสู้ แปลงร่างเป็นแมวด้วยการทดสอบของตัวเอง การโจมตีในพื้นที่มีการแช่แข็ง 100% โอเคครับ เดี๋ยวเราจะไปทดสอบกันในด่านเลยนะครับ ไปดูกันที่ status ของมันกันเลยนะครับ ร่างที่ 1 นะครับ หมอรักษา ค่าพลังชีวิตอยู่ที่ 180 พลังโจมตีอยู่ที่ 0.43 DPS ระยะการโจมตี 160 ความถี่ในการโจมตี 4.63 วินาที ความเร็วในการเคลื่อนที่ 11 การกระแทกกลับ 3 ครั้ง แอนิเมชันการโจมตี 0.87 วินาที Swing Back เวลาในการชาร์จ 15.67 วินาที ต่อไปไปดูกันที่ร่าง 2 นะครับ Haeler CC พลังชีวิตอยู่ที่ 3,060 พลังโจมตีอยู่ที่ 3.67 DPS ระยะการโจมตี 160 ความถี่ในการโจมตี 4.63 วินาที ความเร็วในการเคลื่อนที่ 11 การกระแทกกลับ 3 ครั้ง แอนิเมชันการโจมตี 0.87 วินาที Swing Back เวลาในการชาร์จ 65.33 วินาที ประเภทการโจมตี โจมตีเป็น area ความสามารถพิเศษ มีโอกาส 100% ที่จะแช่แข็งศัตรูที่ไม่ใช่โลหะเป็นเวลา 3 วินาที ต่อไปเป็นร่างที่ 3 นะครับ แมว Haeler CC พลังชีวิตอยู่ที่ 3,060 พลังโจมตีอยู่ที่ 3.67 DPS ระยะการโจมตี 160 ความถี่ในการโจมตี 4.63 วินาที ความเร็วในการเคลื่อนที่ 11 การกระแทกกลับ 3 ครั้ง แอนิเมชันการโจมตี 0.87 วินาที Swing Back เวลาในการชาร์จ 56.53 วินาที ความสามารถพิเศษ ประเภทการโจมตี โจมตีเป็น area มีโอกาส 100% ที่จะแช่แข็งศัตรูที่ไม่ใช่โลหะเป็นเวลา 3 วินาที ก็ค่า status ค่อนข้างเหมือนกันทุกตัวเลยนะครับ เปลี่ยนแค่รูปร่างนะครับ แล้วก็ร่างที่ 3 รู้สึกว่าจะถึกกว่าร่างอื่นนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมกันในวันนี้ด้วยนะครับ สำหรับในคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับ ไว้พบกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับ